ผู้บรรยาย เสียงเข้มและหนักแน่น โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การแข่งขันด้านอำนาจ ความขัดแย้งที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทยกำลังดึงดูดอำนาจใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง และวันนี้จีนได้ออกคำเตือนที่เข้มงวดต่อชาติตะวันตกแล้ว ขีดขีดขีด ฉากสองกระทรวงการต่างประเทศจีน อาคาร สาม ดี นักข่าว การแถลงข่าว ผู้บรรยาย จากคำแถลงของกระทรวงการต่างประเทศจีน ปักกิ่งยืนยันว่าชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป ควรหลีกเลี่ยงการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย โฆษกของจีนกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศอธิปไตย และไม่มีชาติภายนอกใดมีสิทธิ์เข้ามาแทรกแซงการเมืองหรือความมั่นคงภายในได้ ฉาก สาม ดี นักข่าวถ่ายภาพ โฆษกจีนพูดบนโพเดียม ขีดขีดขีด ฉาก สาม วิกฤตประเทศไทย สาม ดี แสดงถนนกรุงเทพมหานคร ผู้ประท้วง กองทัพ ผู้บรรยาย ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยทวีความตึงเครียด มีการประท้วงครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร การเคลื่อนกำลังของทหารและกฎหมายพิเศษที่ประกาศใช้ มีรายงานว่าชาติตะวันตกบางประเทศ พยายามกดดันรัฐบาลไทยในนามของการฟื้นฟูประชาธิปไตย ฉาก สาม ดี มุมมองโดรน ผู้ประท้วงถือป้าย ทหารติดอาวุธ ควันลอยปกคลุมเมือง ขีดขีดขีด ฉากสี่ผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ของจีน สาม ดี แผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เส้นทางรถไฟ โครงการ BRI ผู้บรรยาย สำหรับจีนประเทศไทยไม่เพียงเป็นเพื่อนบ้าน แต่ยังเป็นส่วนสำคัญของโครงการ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง BRI จีนได้ลงทุนมหาศาลในโครงการรถไฟ พลังงานและการค้าในภูมิภาคนี้ จีนเตือนว่าหากชาติตะวันตกพยายามทำให้ภูมิภาคนี้ไม่มั่นคง จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งเอเชีย ฉาก สาม ดี เส้นทางรถไฟจากกรุงเทพมหานครถึงปักกิ่ง เรือสินค้ากำลังแล่นในทะเล ขีดขีดขีด ฉาก ห้า ปฏิกิริยาของตะวันตก สาม ดี ทำเนียบขาว กรุงบรัสเซลส์ สื่อมวลชนรายงานข่าว ผู้บรรยาย สื่อของตะวันตกระบุว่าคำเตือนของจีนคือ แรงกดดันทางการทูต โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา กล่าวว่า เราจะยืนหยัดกับพันธมิตรเพื่อปกป้องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคนี้ ขณะที่สหภาพยุโรปเรียกร้องให้หาทางออกโดยสันติ ฉาก สาม ดี แผนที่ยุโรปเรืองแสง กล้องซูมเข้าแสดงการประชุมทางการทูต ขีดขีดขีด ฉาก หก การวิเคราะห์ระดับโลก สาม ดี ห้องข่าว โลกหมุน กราฟิกดิจิทัล ผู้บรรยาย นักวิเคราะห์มองว่าวิกฤตในประเทศไทยไม่ใช่เพียงเรื่องภายใน แต่มันคือสนามใหม่ของสงครามเย็นระหว่างจีนและตะวันตก นี่คือเกมแห่งอำนาจ ที่ทุกประเทศต่างพยายามปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ฉาก สาม ดี ธงจีนและธงตะวันตกโบกอยู่ตรงข้ามกัน โดยมีธงไทยอยู่ตรงกลาง ขีดขีดขีด ฉากเจ็ดบทสรุป ดนตรีเข้มข้น ภาพ โคลสอัพ ผู้บรรยาย เสียงหนักแน่น ข้อความของจีนชัดเจน หากตะวันตกพยายามสร้างความวุ่นวายใกล้พรมแดนของเรา เราจะไม่อยู่เฉย โลกกำลังจับตามองว่า นี่จะเป็นเพียงคำพูดทางการทูต หรือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระดับโลก ฉาก สาม ดี ปิดท้าย ลูกโลกหมุนแสดงธงจีนและตะวันตกบนแผนที่เอเชีย ขีดขีดขีด เสียงปิดท้าย นี่ไม่ใช่แค่ท่าทีของประเทศหนึ่ง แต่มันคือการก่อร่างของระเบียบโลกใหม่ โลกกำลังยืนอยู่บนขอบของสงครามเย็นครั้งใหม่หรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบ